สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาชมเรือหาปลากับการทำงานของทีมงานสามประสาน อีกสักหนึ่งคลิปนะครับผม ไปแล้วครับผมเรือหางยาวนะครับผม ไปแล้ว วิถีวิถีชีวิตคนลุ่มน้ำหนองหานนะครับผมนะ นี้มาชมภารกิจพี่ใหญ่นะครับผม สามประสานนะครับผม กับการเตรียมสถานที่ เตรียมงานบริเวณ ริมหนองหานนะครับผมจุดแข่งเรือนะครับผม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ ในทุกๆปีนะครับผม ทางทีมงานรักหนองหานเทศบาลนครสกลนครก็จะ มาเรียกว่าเคลียร์พื้นที่นะครับผมเนาะ โดยมีพี่ใหญ่นะครับผม น้องเล็กน้องกลางนะครับผมนะ ทีมงานสามประสาน ร่วมด้วยช่วยกันอีกเช่นเดิมนะครับผม ปีนี้รู้สึกน้ำจะตื้นมากเลยนะครับผม ปีนี้น้ำน้อยนะครับผมถึงจะมีฝนแต่ก็ปริมาณน้ำฝนน้อยมากครับผม แต่ถ้าวันไหนที่ฝนตกเยอะนะครับผมก็ ทางทีมงานเทศบาลก็ต้องเปิดระบายน้ำนะครับผม เพื่อให้น้ำไหล ระบายออกไปให้เยอะที่สุดนะครับผม พอ พื้นที่ ตื้นเขินก็มีนี่ครับผมต้องมีการ ขุดดินนะครับผมเปิดหน้าดินให้ น้ำ เผื่อช่วงหน้าฝน ในครั้งต่อไปนะครับผมเนาะ พอปริมาณน้ำมาเยอะๆก็จะทำให้น้ำไหลสะดวกขึ้นนะครับผม ฟังเสียงนกด้วยนะครับผมเสียงนกจากธรรมชาตินะครับผม วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับผม ไม่ร้อนแล้วก็เย็นสบายนะครับผม เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ชมนะครับผมชมน้ำ ตื้นมากเลยนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมกล้องผมอาจจะ อ่าไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามนะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ผมก็ไม่เคยเห็นน้ำตื้นขนาดนี้นะครับผมตั้งแต่ สามสี่สี่ห้าสิบปีมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนะครับผมเพิ่งมีปีนี้แหละครับผมที่น้ำน้อยนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับผมเห็นพื้นไหมครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นนะครับผมโอ้ปีนี้น้ำตื้นมากเลยนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพื้นน้ำหนองหานนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับผมเนาะ ในรอบสี่สิบกว่าปีนะครับผม นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังนะครับผมก็ บริเวณข้างหน้านี้ก็คือนี่แหละครับผม จุดที่จะเอาไว้แข่งเรือนะครับผม ช่วงออกพรรษานะครับผมนี่แหละครับผมหน้าบริเวณ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับผมนี่แหละครับผม อยากเพื่อนๆได้ชมนะครับผมนี่แหละครับผมก็ตึก หลายๆตึกนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศแล้วเรามาชม พี่ใหญ่ น้องกลางน้องเล็กกันต่อนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็น วิวนะครับผม รอบๆหนองหานนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม วันนี้ทีมงานทำงานสบายนะครับผมไม่ร้อนนะครับผมชิวๆเลยนะครับผมวันนี้ น้องกลาง พี่ใหญ่ ชมน้องเล็กนิดนึงนะครับผม นี่น้องเล็กของเรา ไปแล้วครับผม ไปอีกจุดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมก็เป็นหนึ่งคลิปของการทำงานของทีมงานสามประสานนะครับผมพี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กนะครับผม กับวิวรอบๆหนองหานนะครับผมบริเวณที่เป็นจุด ที่จะใช้ในการแข่งเรือ ประจำปีของทุกๆปีนะครับผม หนองหานสกลนคร จากใจของหนุ่มสกลคนหนองหานลูกหลาน พ่อผาแดง ด้วยใจที่ฮักแพง เบิ่งแยงคนอีสานบ้านเฮา สวัสดีครับ